บรรยากาศตอนเช้านะคะ แดดออกเจ้า บรรยากาศหน้าบ้าน เช้าๆ ขณะนี้เวลากี่โมงแล้วนี่ ขอเวลาก่อนนะ <laughs> 7 โมงเจ้า 7 โมงเช้านะคะ 7 โมงเช้า ไปไหนกันลูก ไปไหนกัน สมศรีชอบวิวตรงนี้มาก บรรยากาศตอนเจ๊าเนาะ ไปไหนกันล่ะลูก นี่มาปิดประตูก่อน แล้วเขาปิดประตูก่อนนะเจ้า จะถ่ายให้ดูนะคะ บ้านแม่ย่า อันนี้หน้าบ้านนะคะ อันนี้บ้านแม่ย่าอยู่ มีตี้กิ๋นข้าวนกเลย อุ้ย หนาวมากลูก เอาไปหลังบ้านไป มาทางนี้ลงมา มา มาเร็ว ยังไม่ได้กินข้าวเลยสมศรีอะ นอนกำลังตื่น บรรยากาศตอนเจ๊าๆ นะเจ้า เดี๋ยวไปถ่ายบนเขาให้ดูนะคะ บนบ้านแม่ย่า นู่นสวนองุ่นป้าป้า สวนองุ่นป้อเฒ่า เห็นไหม อันนี้หลังบ้านนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดู แดด วันนี้แดดออก เราจะไปไหนดี พ่อปู่ปลูกอะหยังวะ อากาศมันหนาว มีคนหาบอกให้สมศรีปลูกนั่นปลูกนี่ มันปลูกไม่ได้นะ ป้อย่าป้อเฒ่ากับแม่เฒ่ามันปลูก ในปู้นหันปะ มันปลูกมันได้นะคะ อันนี้ต้นแอปเปิลหันปะ ขนาดต้นแอปเปิลคนเมืองหนาวนะ มันยังขนาดนี้ อันนี้จะไปพาไปเดิน ที่อะเยอะ แต่มันไม่รู้จะทำอะไร เพราะว่าอากาศมันหนาว มันปลูกอะหยังก็บ่เป๋นนะคะ เอาตะไคร้มาปลูกก็เป๋นเหียต้นนึ่ง แล้วมันก็เป๋นกระต้นกระใบมันออกมา มันมีแง่งออก นี่สวนองุ่นป้อเฒ่า ป้อเฒ่ามันปลูกองุ่นทำไวน์ ฮัลโหล บรรยากาศตอนเจ๊าเจ้า สองตั๋ววิ่งมาปุ้น อู้อู้ ตะวันกำลังออกนะ พาชมรอบบ้าน เสียงนกเสียงกา อันนี้ก็ต้นแผ ต้นแอปเปิล ขนาดต้นแอปเปิลมันยังมีใบ มันก็เริ่มจะออกแล้ว เพราะว่ามัน จะหายหนาวแล้วนะ ตี้อะมีเยอะ แต่มันไม่รู้จะปลูกอะไร นอกจากองุ่นเห็นไหม เดนมาร์กเขาไม่ค่อยปลูกอะไรกันหรอก เพราะว่า มันหนาว แถวเนี้ยมันมี โอ้เดินอีกอะอีสมศรีไม่ไหวละ <laughs> นี่โอ้ป้อเฒ่ามันปลูกองุ่นเพิ่ม ปะก็บอกอยู่มันปลูกองุ่นเพิ่มแล้วก็ต้องมาช่วยป้อเฒ่าเก็บองุ่นทำไวน์เห็นไหม แก อายุนักแล้วนะ70ฝ่ายแล้ว75แล้วมั้ง อยู่ตรงนั้นรอแม่ก็ได้ลูกนะกัน โอ้ เอาแหมขี้แถวนี่ หนึ่งสองสามแหมสี่แถวป้อเฒ่า นั่นมันก็ปลูกผัก ผักมันน้ำตันใหญ่เด้อค่ะ คุณเตียมซีก็มาเก็บผักขนาด เห็นไหม สถานที่เจ้า พาชม พาชม พาเที่ยว ปูนที่ไปขึ้นไปถึงก็ไม้ต้นปุ้นเนาะก็ไม้ต้นปูนนะ ปุ้นนะ อันนี้ก็เป็นถนนนะ อู้อิด มันเป็น เดี๋ยวขึ้นไป บรรยากาศมาดูบรรยากาศเนาะ วิวสวยๆ งามๆ สองตัวก็สู้ตาย ใช่ไหมลูก ฮัลโหล ฉลาดนะเราอ่ะ เดินถนน <laughs> มีแม่คนเดียวมันฉลาด เฮ้ยอิด บรรยากาศ สวยงามค่ะ เฮ้ยออกมานอกเมืองนี่มันหายใจ แต่อยู่เดนมาร์กมันกับโล่งอยู่เลยจะมันจะยังกรุงเทพเนาะ บ้านเขามันหายใจโล่งแล้วเนาะ อันนี้ก็สุดลูกหูลูกตา โอ้ สวยงาม ตะวันออก7 โมงเช้าเจ้า บ้านพ่อเฒ่าอยู่สองคน บ้านหลังหน้าก็ใจนะแต่ห้องคนเจ้า ฮัลโหล big boy ทูบอยของแม่ ป๊าป๊ายังไม่ตื่น ป๊านอนหลับเด็กใช่ไหมลูก อันนั้นก็สวนผัก ไปแล้วเหรอ <laughs> ยิดแล้วก็ลูก ออกกำลังกายแต่เช้าเลย สองคนสามคนแม่ลูก ป๊าป๊ายังไม่ตื่นครับ ใช่ไหมลูก ไปละอีกสองตัว ไปเลยลูกไปเลย you can go go home เหรอ อันนั้นก็เป็นถนน มีแต่ถนน ตรงนี้ก็เป็นถนนเห็นไหม เนี่ย อันนี้ก็ถนนเห็นไหมคะ บรรยากาศสวยงาม ตะวันกำลังออกนะ เจ้าเจ้า สมศรีก็ถ่ายให้ดูนะคะ ปู๊น เดินเข้าไปปู๊นแหม ถึงเก๊าไม้ต้นปู๊นนะ ไม้มันอิด พามาดูบรรยากาศสวยๆ ตอนเช้าๆ บ้านแม่ย่านะคะ ผลหมากรากไม้ก็ยังบ่ออก แต่มันก่ำลังหายหนาวเนาะ ก่ำลังออกจ่อ ก่ำลังออกอะหยัง ออกจ่อน้อยๆ เนี่ย เดี๋ยวแม่ไปดูตรงนี้ว่าเขาปลูกอะไรลูก อยู่ตรงนั้นรอแม่ อย่ามา รถลูก รถวิ่งเร็วหรือเปล่าแถวเนี้ย อยู่ตรงนั้นเหรอ ฟีฟี แคร์ฟูลนะลูก บูทก็ไม่ได้ใส่ มันปลูกอะไร เขาไม่ได้ปลูกอะไรเลย มันปีเนี้ย นี่ก็เป็นถนนเห็นไหม ฝั่งนู้นก็เป็นถนน ไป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  เข้าบ้าน ไปเลย มาเร็ว มาเร็ว แม่กลัวรถมาเร็ว ฟีฟีไป Come ฟีฟี Wait for ป๊าป๊า come and then we can come ไป go go home แม่จะไปหุงข้าวก่อนลูก <laughs> ไปเลย สุดลูกหูลูกตา สองเฒ่าก็อยู่สองเฒ่า บ้านนี้มันมีอันตรายเนาะ เปิ้นก็มีห่วงมีหัว มานี่ อันตรายแล้วลูกมา Come to ป๊าป๊าเร็ว บ้านสองจั้น ก็มีคนอยู่ ก็มีน้องสาว น้องสาวก็อยู่ใก้ๆ นี่สองคน ก็บ่ใก้ ก็จะขับรถไปชั่วโมงเหมือนกั๋น นี่ก็ต้นแอปปงแอปเปิ้ล มันปลูกไม่ได้นะคะ <coughs> มาเร็ว มาเร็ว เด็กๆ มาเร็ว เข้าบ้านไปลูกไป อันนี้เต๋า เต๋าป้อเฒ่าเปิ้นชอบ เปิ้นเยียะหยัง เปิ้นเยียะคนเดียว เต๋าลมควันเนื้อ หรือว่าอะหยังนี่ เบคอนอะหยังอี้นะ แกก็ทำคนเดียวแก มาเร็ว ต้นแอปปงแอปเปิ้ลเห็นไหม มันหนาว มันปลูกอะไรไม่ได้นะคะ นั่นต้นอะหยังงามแต่งามมาเถอะ เปิ้นออกสักคนมันงาม มันเขียวๆ ชอบต้นคริสต์มาสต้นนี้มาก นี่เห็นปะ ต้นสน ต้นคริสต์มาสเนี่ย มันเป็นพุ่มงามๆ เนาะ กู้กั๋นเลย นี่แหละเจ้า บ้านสองเฒ่า อยู่สองเฒ่า โอ้ แม่เฒ่ามีต้นอันนั้นตวย ต้นอันนั้นออกอะ ซื้อไปทำเค้ก ทำเค้กหื้อ FC ฝอนะ นี่เจ้า ต้นแดงๆ นะ นั่นแหละ เห็นไหม สวนผัก โอ้ย ต้นโหระพาแม่ย่าก็มี หันไหมน่ะ เหลือแต่ <laughs> มันยังออกใบแท้ นี่แหละเจ้า พาชมรอบบ้านตอนเช้านะคะ ในบ้านก็บ่ได้รีวิวจ้ะ เพราะว่าเปิ้นหลับกันอยู่เนาะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม กรุณากดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปว่าเช้านี้จะไปไหนกันเนาะ ไปละเจ้า